สวัสดีวันนี้กับสูตรครีมธรรมชาติกับสิ่งที่เห็น ซึ่งช่วยทำให้หน้าเด็กเด้งดูอ่อนเยาว์ขาวใสคนที่มีปัญหาฝ้ากระเหมาะมากสำหรับคนที่มีอายุ 30 บวกบวกบวกและคนที่หน้าติดสารแพ้เคมี บอกเลยค่ะสูตรนี้ใช้แล้วดีจริงๆ และกำลังตั้งตาฟังและกำลังจะจดสูตรกันแล้วใช่ไหมคะ วัตถุดิบตัวแรกของเราค่ะ ข้าวสารซึ่งจะใช้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวสารดำ ข้าวลืมผัว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ใช้ได้หมดเลยค่ะ วันนี้มนใช้เป็นข้าวเจ้า และวัตถุดิบตัวที่2ของเราค่ะ เจลว่านหางจระเข้ซึ่งเราจะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเรานะคะ ถ้าไม่มีเจลแบบสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ สามารถใช้เจล จากว่านสดๆได้เลย แต่แนะนำว่าจะต้องใช้ว่านที่มีอายุมากกว่า1ปี วันนี้มนแนะนำจากการใช้แบบสำเร็จเนาะเผื่อใครหลายๆคนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีว่านหางจระเข้ส่วนผสมอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ วิตามินซีหรือวิตามิน E หรือวิตามิน B จะเป็นวิตามินตัวไหนก็ได้ ถ้าใครไม่มีจริงๆค่ะ แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าวหรือถ้ามีน้ำมันมะกอกก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของผู้ทำผู้ใช้นำมาผสมได้เลย เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากใช้ข้าวประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ ใช้คำว่าประมาณนะคะ ใช้ไปเลยใส่ลงไปประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำข้าวไปล้างให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนวิธีการล้าง เราก็จะล้างน้ำผ่าน เพื่อนี่นะคะ ประมาณ 1-2 น้ำพอเลยค่ะ ล้างสิ่งสกปรกออกให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะได้ข้าวที่สะอาดแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำที่ใช้เราจะใช้แค่ท่วมข้าวที่เรามีอยู่ ไม่ต้องเครียดนะคะ ส่วนผสมนี่แนะนำว่าใช้น้ำปริมาณแค่ท่วมข้าว แค่ท่วมข้าวแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการพักข้าวทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง พักทิ้งไว้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไป และในระหว่างที่เราแช่ข้าวรออยู่ค่ะ เราก็มาผสมนี่ว่านหางจระเข้ที่เราใช้ประมาณ 2 ถึง 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ได้เลย แล้วเราก็จะมาผสมกับวิตามินซี วิตามินอ e, หรือน้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมันมะกอกนะคะ ลงไปได้เลยประมาณ 1 2 3 4 5 หยดค่ะ ใส่และผสมให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเรานี่นะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้รอ รอน้ำซาวข้าวที่เราแช่ทิ้งไว้ค่ะ และเมื่อเราแช่ข้าวประมาณ 15 นาทีผ่านมาแล้วค่ะ ก็ทำการขยำข้าวนี่ใช้คำว่าขยำนะคะ เพื่อให้วิตามินที่อยู่ในข้าวออกมาได้มากที่สุด วิตามินดีๆที่อยู่ในข้าวแต่ละชนิด เพราะว่าแต่ละบ้านอาจจะใช้ข้าวที่แตกต่างกันนะคะ วิตามินดีๆ ช่วยนี่นะคะ ช่วยทำให้หน้าของเราขาวใสสำหรับคนที่มีปัญหาริ้วรอยสำหรับคนที่มีปัญหาจุดด่างดำสิวฝ้ากระมนบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้แล้วดีจริงๆค่ะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ใช้วิธีการขัดประมาณนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำซาวข้าวที่มนขยำและกรองมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อุดมไปด้วยวิตามิน E วิตามิน B และสารดีๆที่เหมาะกับหน้า เหมาะสำหรับคนที่หน้าติดสาร หน้าแพ้ มีอาการนี่นะคะ ผื่นแดงแม้กระทั่งจุดด่างดำค่ะ ช่วยทำให้หน้าขาวใสนุ่ม ใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้คำว่าประมาณได้เลยนะคะ และคนให้เข้ากัน คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก แล้วเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการใช้กันจ้า
และเมื่อเราได้ครีมสูตรธรรมชาติสำหรับหน้าขาวใสมาแล้วค่ะ ก็ถึงขั้นตอนวิธีการแนะนำการใช้หลังล้างหน้าทุกครั้งนี่นะคะสำหรับสาวๆแม่บ้านที่มีปัญหาหน้าติดสารและหลายๆคนที่กำลังบอกว่าแต่งหน้าไม่เป็นดูแลตัวเองไม่เป็นเริ่มจากล้างหน้าให้สะอาดค่ะ และตามด้วยวิตซีเซรั่มหรือครีมที่มีอยู่ที่บ้านก่อนตัวแรกมันจะลงตัวนี้ก่อนเลยค่ะวิตซีซึ่งผสมเซรั่มเข้มข้นตัวนี้สำหรับมนนะช่วยบำรุงได้ดีลงไปเลยลงไปก่อนค่ะ แล้วก็อย่างนี้นะ ทำการนวดให้ซึมค่ะมนบอกเลยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยลดฝ้ากระสิวหัวดำหัวด่างนี่นะดีมากค่ะ แล้วก็ลูบจนซึมวิธีการใช้ครีมเนี่ยต้องยกกระชับแบบนี้นะคะ เพื่อหน้าที่ดีหลายๆคนไม่รู้ว่าเคล็ดลับนี้ดีจริงๆนะมันช่วยยกกระชับช่วยทำให้หน้าไม่ยับ ซึ่งการยับของหน้าเกิดจากภายในค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นสะสม1ปี2ปี3ปีมันจะทำให้หน้าเรายับยาวนะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้สูตรนี้ได้เลยสูตรที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนื้อครีมประมาณนี้เลยค่ะ ใช้ได้ทุกวันเช้าเย็นนี้นะคะส่วนที่เหลือนี้มันอาจจะปริมาณเยอะถามมนว่าเอาไปทำอะไรส่วนที่เหลือนี้ใส่กระปุกปิดฝาแช่ตู้เย็นได้นานเป็นเดือนเลยนะสูตรนี้ค่ะ นี่ หอมอ่ะหอมมากค่ะแล้วก็ลูบให้ทั่ว ลูบให้ทั่วเลยนะคะตรงไหนที่มีนี่ปัญหาสิวลูบไปค่ะลูบให้ทั่วหลังจากที่เราใช้สูตรนี้เรียบร้อยแล้วค่ะมันบอกเลยว่าสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่หน้าติดสารมีปัญหาแพ้เครื่องสำอางเวชสำอางหรือว่าแพ้นี่นะคะแพ้แดดหน้าไหม้ใช้ได้เลยช่วยบำรุงได้ดีมากค่ะ หลังจากที่ใช้เสร็จรู้สึกว่านี่ซึมไปแล้ว สามารถที่จะแต่งหน้าได้ปกติ ลงครีมตัวที่เรามีอยู่ปัจจุบัน แต่งหน้าโดยใช้รองพื้นกันแดดแล้วก็ทาแป้งได้เลย จะเห็นว่านี่ มันดีจริงๆค่ะ หลายๆคนที่สนใจสูตรธรรมชาติแนะนำเลยสูตรนี้เป็นอีกสูตรดีๆ ที่อยากแนะนำให้ทำนี่นะคะ และบอกต่อ ส่วนน้ำนี่ น้ำซาวข้าวที่เหลือทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนค่ะ หลังจาก 1 คืนผ่านไปจะเห็นลักษณะการตกตะกอนแยกชั้น เอาชั้นบนเนี่ยออกส่วนชั้นล่างเอาไว้ค่ะ ใช้แทนโทนเนอร์ ใช้แทน cleansing กับหน้าเราได้เลย ซึ่งเป็นสูตรธรรมชาติ หลังจากที่เราใช้ครั้งแรกเราจะรู้เลยว่าหน้าเรานุ่มเนียน และสะอาดแบบเป็นธรรมชาติจริงๆ เป็นสูตรที่มันบอกเลยว่าอยู่ใกล้ตัวและหาทำได้ง่ายค่ะ ส่วนที่เหลือหลังจากที่เราใช้เช็ดหน้าไปแล้ว ใส่ขวดปิดฝาเก็บในตู้เย็นได้นานเป็นเดือนเช่นกันค่ะ หวังว่าสูตรนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคน และถ้าใครสนใจวิซีตัวนี้ทักกันเข้ามาที่เพจหรือโทรมาที่เบอร์โทรที่มนทิ้งไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ